ดูดู ดูดูดู ดูดูดู ดูดู ดูดู นี่คือนักรบ เอ้ย นี่คือนักรบมินเนี่ยน ทหาร อาร์ พี จี หน่วยรบ คนสุดท้าย ไป ซอมบี้ นักรบขวานไม้ ซึ่งเขาถือขวานให้ดูอยู่แล้ว นี่ซอมบี้ นี่ ไง แล้วนี่แจ็คสเปโร่ กัปตันเรือ เป็นนักรบเหมือนกัน สตีฟ ก็เป็นนักรบนะแต่เป็นดาบเหล็ก สุดเกาะเหล็กที่มาก นี่ทหาร เขาหัวโล้น ทหารหัวโล้น sniper ใช้ sniper อย่างไงเขาก็รู้คนที่ดูเขาก็รู้อยู่แล้วว่า มัน เป็นนักรบ เออฮะ ไป ตัวต่อมาเอ้ยแป๊บหนึ่งขอวางก่อนนะ วางทิ้งไว้สักครู่นะ ครับสักครู่ ขอเวลาก่อน นะ ขอจิบน้ำสักนิดหนึ่ง โอเค โอเค เสร็จแล้ว
น้ำล้นแล้วมั้ง
อ๋อ ตัวต่อไปนินจาเต่า มีกระดองเหมือนเต่า อันนี้เป็นผ้าปิดปากนะ มองเห็นไหม คนไม่น่าจะมองเห็นนะ มันมืด ตอนนี้ ดึกแล้วนะครับ นอนก็ได้แล้ว นี่ก็เป็นแบบนี้นะครับ ตัวต่อไป เอ้ย แป๊บนึง ขอทำให้หน้าจอดำก่อน มาละ และนี่คือ Star Wars มีดาบสีแดงอันนี้หายากนะครับหายากตัวนี้หายาก นี่ Creeper Creeper นะฮะ เป็น เลโก้ไมน์คราฟ หาซื้อได้ยาก นี่ก็ ทหารเหมือนกัน นักรบด้วย ไอเดี๋ยวผมขอหาดาบแต่ละตัวก่อน จอดำ มาแบบ โอเคตัวต่อไป นะครับก็เป็นตัวนี้ เป็นนินจา เรื่องนินจากู มีดาบนะครับสามารถล่องหนได้แต่ผมไม่มีตัวล่องหน อ่ะไปเป็นหน่วยรบ นี่ก็มินเนี่ยนนะฮะแต่เป็นมินเนี่ยนโจรสลัด นี่เห็นไหมมาโจรสลัด โจรสลัดมินเนี่ยนหนึ่งตา ใช้ปืนลูกซองนะไม่ใช่ลูกซองหรอก นี่ แบบนี้ไป มินเนี่ยนธรรมดามินเนี่ยน ดับเพลิงนั่นเอง นี่ดับเพลิงโอ้ยไปอยู่อะไรตรงนู้นหรอ ไป นี่อเล็กซานเดอร์อเล็กซ์ ดาบเพชร มันโกหกว่ามันเป็นเหล็กนะฮะมันเป็นเพชร โกหกชัดเลย นี่ นี่ ก็ สเต็กเอ้ยอะไรนะ ใครรู้ก็ช่วยบอกที ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวชื่ออะไร ไทรเซราทอปปะมันน่าจะใช่ไทรเซราทอป เป็นตัวลูกมัน มีเขาเป็นหน่วยรบ นี่ก็ตัวพระเอกเราเลยมาแล้ว เห็นไหม มันคือทีเล็ก ทีเล็กเข้าใจคำว่าทีเล็กไหม มีฟันกับปากสามารถหุบหุบได้ นี่หุบได้เห็นไหม หุบหุบได้ นี่ก็มีขาขยับได้หางขยับ ได้นะครับ แป๊บนึง ต้องใช้มือเดียว มือข้างหนึ่งถือกล้อง นี่นะ แขนขยับได้ดุกดิกได้ หัวขยับได้นะครับเป็นหน่วยรบ และนี่ตัวใหม่เลยผมเพิ่งซื้อมาผมนินจาเต่า เป็นตัวจระเข้หายากนะครับ นี่มีขวาน ขายนินจากูด้วย มีรางแหลมๆนะครับหายากอยู่ หายากตัวนี้หายาก จัดเลย จัดประเจม นี่ไอรอนฮับบัตเตอร์นะฮะบัตเตอร์สี ฟ้าถ้าใครรู้ชื่อตัวนี้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างด้วย นะใครเคยดูมาวิว แต่ที่รู้ก็คือมันคือฮักบัตเตอร์นั่นแหละ และนี่คือ zombie pigman เป็นนักขุด นี่ก็ pig หมู หมูมากเลย นี่ ไอ้นั่นที่หมุนนะ เป็นลูกบอลแก้วที่เขาใช้ นี่ก็ skin Enderman แต่ใส่ชุดเกราะเพชร มี skeleton นี่ปืนใช้ปืน sniper แต่เป็นหน่วยรบ นี่ไม่รู้ว่าปืนอะไรนะ เนี่ย ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกกันหน่อย ก็ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยที ปืนนี่ปืนอะไร หมูซ้ำ ไปไม่ต้องอธิบาย ที่ไอตัวนี้ มีอาวุธเป็นดาบ อาวุธของตัวนี้ครับ ไม่มีเวลาต่อ ไป นี่ก็เบส นี่ก็หน่วยรบเป็นเคียวใช้เคียว ขยับแขนได้ เคียวก็ขยับได้นี่ตัวสุดท้ายสเตโกซอรัส เดี๋ยวขอต่อไอ้นั่นก่อน ไอ้นั่นไปไหน ไม่ได้แล้ว โอ้ยหยุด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 โอ้ยกล่อง ล้มได้ ให้เกียรติอธิบายแล้ว โอเค โอเคเนี่ย ไปไป จ้องเดินว่าโจ นั่งนี่สเก็ตบอร์ด นี่การ์ด สี่ใบ อีกใบหนึ่งตกไปแล้วเป็นใบจระเข้นี่แหละ นี่เป็นการ์ด ไดโนแมสเตอร์ นะเป็นเผาน้ำ มีครบเลยแหละ อันนี้ก็เป็น เผาสองขา นี่เผาสองขาบอกแล้ว ข้างบนนี้ก็บอกนะ ข้างล่างนี้บอก เห็นไหม อ๋อนี่คือไดโนมาสเตอร์ เผาอะไรเนี่ย นี่ นี่ รู้แล้ว บอก อันนี้เอามาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ลดเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อไปครับ ไป และนี่คือเจ้าตุ๊กตาตัวโปรดของผม โดเรมอน ผมตั้งชื่อใหม่ให้มันชื่อว่ามอน นี่คือข้างในที่มีเลโก้ เห็นมันเนี่ย ไม่เห็นมันมั้ง นี่ คืออะไรก็ไม่รู้ จะซื้อมาไว้กัน ก็แบบนี้เล่น มาดิ อืมไปตรงนี้ อุ้ยโดเรมอนทับเลย นี่แค่นี้ แล้วก็ไอ้ตัวรถ อีกนะ มีแค่นั้นแหละ บาย